สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอามื้อนี้ยามแลงตะเว็นกำลังตกดินพี่น้อง พ้อกับคุก ประจำครัวที่เก่าพี่น้องมื้อนี้ เข้าครัวครับ เฮ็ดอาหารพิเศษนะพี่น้องเด้อเป็นเด้ออาหารรสดีครับพี่น้องรสชาติดีแท้แน่นอน ไก่บ้านครับพี่น้องนี่เป็นไก่บ้าน ผมจะมาเฮ็ดไก่ใต้น้ำครับพี่น้อง ไก่ใต้น้ำ แบบแห้งครับบ่ให้มีน้ำติดน้ำแน่นิดหน่อยครับเพราะคุกคิกครับพี่น้องเอา เฮ็ดจะได้แนวนี่ไก่นี่เพิ่น อันโลดแล้วไก่เพิ่นสับมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเป็นตอนเป็นตอนแล้วผมก็เอาเครื่องปรุงลงไปใส่หลายอย่างแล้วนี่มีอย่างแน่เครื่องปรุงนี่มี ไก่แม่ไข่อย่างดีครับพี่น้องนี่เป็นไข่ก็มีไข่มันมีไข่เลยนี่ตอนไข่ ผมก็ใส่ซอสน้ำมันหอยใส่ซีอิ๊วขาว พริกไทยดำแล้วก็ผงนัวครับลงไปในเดี๋ยวใบมะกรูด แล้วก็มี ตะไคร้ข่าหอมแดงครับเอาลงไปแล้วก็ ผมต้อง คลุกไก่ให้มันเข้ากันก่อนพี่น้องมักไว้จักประมาณ 20-30 นาทีครับพอดังไฟพอดีจอไฟนะครับเอานี่ ขออนุญาตใส่มือนะครับนี่เพราะว่า ใส่ถุงอะไรนี่ ครับ คิดว่าเขาก็ดีแล้วล่ะพี่น้องไก่นี่ มันมีเขียงในน้ำนะครับพี่น้องมีเขียงในพร้อมครับขั้นตอนต่อไปผมก็สิไป เอาออกไป ตั้งไฟข้างนอกครับพี่น้องตั้งไฟทานครับไฟฟืนไฟทานครับใส่หม้อหนึ่งเฮานี่แหละ บ้านๆเฮาแหละครับพี่น้อง เอาพักไว้จัก20 นาทีก่อนดังไฟแล้ว เห็นมาเอาออกไป หนึ่งไปอบข้างนอกพี่น้องไปตั้งไฟข้างนอกครับพี่น้อง ดำไปเบิ้งพี่น้องดำไปเบิ้ง ครับพี่น้อง พี่น้องเขาก็ตั้งหม้อหนึ่งก็สิเด้อหม้อหนึ่งไม่ต้องใช้น้ำแล้วนี่ หม้อเปล่าๆเลยแห้งเลยพี่น้อง หม้อหนึ่งล้างก็สะอาด ครับ เอาไก่ลงไปเลยนี่ไก่ลงไปในหม้อหนึ่ง เทลงเลยพี่น้อง ใส่เอาหม้อหนึ่งเฮ็ดหม้อหนึ่งใส่ครับ จะน้อยแล้วก็เอา ครับอีกตัวไทยครับกะเพราห้อยละลงไปเลยนี่ลงไปวางโปะๆรถ ครับ ครับนี่ก็คือน้ำเปล่าน้ำสะอาดพี่น้อง เอามาตั้งปิดหม้อนี่ ใส่น้ำเปล่าเฮานี่แหละน้ำเย็นเฮานี่ ใส่เพื่อหนังน้ำเย็นนี่พี่น้องโหบ่ เขาปิดฝาหม้อไว้นี่ เพื่อว่าหม้อเฮานี่มันแห้งหม้อหนึ่งตัวนี้มันแห้ง ถึกไฟแล้วมันก็สิแห้งต้มไปดนๆ บัดนี้เขาก็เลยเอาน้ำนี่มาตั้งน้ำเย็นมาตั้ง ใส่ปากหม้อ พอมันร้อนขึ้นมาถือไอน้ำ ถือความเย็นไอน้ำไอร้อนถือความเย็น น้ำของเขาก็สิหยดลงไปเลี้ยงในหม้อ เพื่อว่าบ่ให้ไก่ไหม้พี่น้องนี่แหละเคล็ดลับของมัน การที่ไก่ใต้น้ำพี่น้องเขาบ่ต้องใส่น้ำในหม้อหนึ่งเลย ให้มันหยดลงไปเองโดยถือไอฮ้อนน้ำเย็นถือไอฮ้อน ทั้ง ใต้กะละมังนี่ เมื่อที่หยดลงไปเป็นน้ำให้เขาพี่น้องไก่ก็สิบ่ไหม้เลี้ยงไก่ไว้พี่น้องเอา เบิ่งไปเรื่อยๆก็พี่น้องรอไปวันนี้สมมติว่า น้ำเนี่ยให้ฮ้อนจัดได้พี่น้องให้พ่ออุ่นๆฮ้อนๆขึ้นแน่นี่ เขาทายน้ำถิ่มเลยพี่น้อง เอาน้ำเย็นมาเปลี่ยน น้ำธรรมดาน้ำเขานี่แหละมาเปลี่ยนใหม่ ตอนนี้ก็ ใส่นี่ไปก่อนเถอะตั้งไว้ก่อนหนึ่งไปก่อนต้มไปก่อน จนกว่าว่าน้ำจะฮ้อนถ้าจะมาเปลี่ยนอีกทีหนึ่งพี่น้องเอาพี่น้องสังเกต ควันขึ้นอายขึ้นแล้วนี่แปลว่าน้ำฮ้อนแล้ว เอาเปลี่ยนเลยครับพี่น้องนี่ อันบ่เปลี่ยนข้างล่างใหม่แน่นอน เขาต้องเปลี่ยนน้ำใหม่เลยพี่น้องออกไปเลย นี่น้ำเย็นด้วยกันนะครับนี่เย็นน้ำเย็นด้วยกันเปลี่ยนแล้ว ครับเดี๋ยวก่อนมาเบิ่งมันอีกทีหนึ่งครับ เปลี่ยน โอ้เดือดแห้งพี่น้องเอาเปลี่ยนน้ำอยู่กันเด้อนี่ เปลี่ยนน้ำอีกทีหนึ่งก่อนนี่เที่ยที่สาม ใส่น้ำเย็นอีกเที่ยที่สามเนี่ยเอา สามเกียร์เบิ้งใส่ได้บ่ เอาพี่น้อง สามน้ำไปแล้วบัดนี้คือสิบ่พอ เขาต้องใส่น้ำเปลี่ยนน้ำที่สี่เลยพี่น้องมันยังก็สิ แหมค่อยหอมดีเอา เปลี่ยนน้ำเอานี่น้ำที่สี่แล้วพี่น้องเลยเด้อ
จานไหน แปลจานนะ
ไก่ก็สิได้เปื่อยขันทอดสี่น้ำพอดีแหละ
เพราะว่ามันเป็นไก่เหนียว
ไก่กับเป็นไก่บ้านนั่นล่ะ
ไก่บ้านนั่นล่ะมัน
ถ้าว่าเป็นไก่เหนียว ครับสีน้ำพุ่นละพอดี มันบ่เปียกก็ใส่หาน้ำไปโลด อ้าว ได้ที่แล้วพี่น้องสีน้ำคักๆมาเนี่ยเอาน้ำฮ้อนแล้วนี่ หม้อก็เริ่มแห้งเริ่มเหียดแล้วเอากำลังพอดีเลยพี่น้องเอาให้แม่บ้านมาตักออกบ่เนี่ยหอมพี่น้องหอมยาคักเลยเอา อู้แต่หอมเหลียงเลย โอ้ มึงพี่น้องมึง ไก่ใต้น้ำพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ร้อยแล้ว ไก่ใต้น้ำ ครับหอมหอมครับรสชาติดี ไก่เปียพอดีครับพี่น้อง สามสี่น้ำครับเปลี่ยนน้ำเย็นสี่น้ำครับแค่นี้ครับอ่ะมา